มาณการขนส่งสินค้าทั่วโลกอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยอยู่ในเอเชียเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยุโรป สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นการนำเข้าสินค้า สิบเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และส่งออกประมาณ สิบแปดจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนใหญ่ก็เป็นการขนส่งทางน้ำ นอกจากนี้
ยังพบว่ามีประเทศที่ผลิตน้ำมันเพื่อส่งออกมาช่องแคบมะละกาเนี่ยหลายประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา ซาอุดิอาระเบีย รัสเซีย แคนาดา จีน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ รวมไปถึงอิหร่านค่ะ
ข้อมูลของปลัดที่พูดเอาไว้เมื่อ ยี่สิบ ธันวาคมปีที่แล้วบอกว่ายังไง
บอกว่าก็ทำให้มีปริมาณเรือขนส่งสินค้าผ่านช่องแคบมะละกาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ลำต่อปี
อืม
ซึ่งคาดการณ์ว่าปี
ปีเจ็ดสาม
ปี สองห้าเจ็ดสาม จะสามารถรองรับปริมาณเรือขนส่งสินค้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ลำต่อปีค่ะ
และนั่นทำให้
ช่องแคบมะละกาจะเป็นจุดที่มีความสำคัญต่อการขนส่งสินค้าทางทะเลโลก แล้วก็จะมีอิทธิพลต่อกลุ่มประเทศในภูมิภาค
แต่ก็จะมีปัญหาก็คือการจราจรทางน้ำติดขัดเรือมากขึ้น
ทำให้เป็นปัจจัยที่มันจะต้องกระตุ้นโครงการ LandBridge นี่แหละค่ะ มันก็จะมีความน่าสนใจมากขึ้นนะคะ แล้วประเทศ
ขณะที่ประเทศไทยมีจุดแข็งที่คนอื่นไม่มี
ไทย ก็คือตำแหน่งที่ตั้งเราอยู่ระหว่างกลางของเส้นทางการเดินเรือโลกที่มีความหนาแน่นมากแห่งหนึ่งของโลก ทั้งเส้นทางเรือขนส่งน้ำมันแล้วก็ตู้สินค้าค่ะ ถึงแม้ว่าไทยจะได้เปรียบด้านยุทธศาสตร์ในตำแหน่งที่ตั้ง มันอยู่กับไทยมานานแล้ว แต่ปัจจุบันเนี่ยได้รับความสนใจสูงขึ้น
เพราะ
ความแออัดของช่องแคบมะละกา ซึ่งคาดการณ์กันว่าจะเต็มความจุภายใน สิบ ปีข้างหน้า
อันนี้ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สอง
มีความตึงเครียดเชิงภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างประเทศมหาอำนาจ ซึ่งจะทำให้ทุกประเทศเนี่ยต้องหาเส้นทางสำรองค่ะ
ปลัดกระทรวงคมนาคมบอกกุญแจที่จะทำให้LandBridgeสำเร็จ อยู่ที่ Business Model
อืม คือรัฐสร้างโครงสร้างพื้นฐาน คือถ้ารัฐสร้างโครงสร้างพื้นฐานแต่ไม่มี business model ก็จะทำให้โครงการนี้ไม่มีใครสนใจมาใช้บริการค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาโครงการ LandBridge ไม่สำเร็จเพราะเราไปกำหนดกรอบความคิดแบบเดิมๆ ก็คือรัฐสร้างโครงสร้างพื้นฐานก่อนแล้วค่อยหาลูกค้า
เพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนมาเป็นการเชิญชวนนักลงทุนต่างชาติมาร่วมลงทุน
แล้วก็ให้เอกชนเป็นผู้ลงทุนและเห็นประโยชน์ ภาครัฐไม่จำเป็นต้องลงทุนก่อสร้างเอง สัญญาสัมปทาน
สัญญาสัมปทานให้ไปเลยยี่ห้าสิบปี
ให้ไป ห้าสิบ ปีเลย และปัจจุบันก็มีการรถโชว์ในต่างประเทศบ้างแล้วอย่างที่เราทราบเนี่ยค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นขั้นตอนกระบวนการอย่างที่บอกไปคาดว่าการรถโชว์ความฟังความคิดความเห็นนักลงทุนด้วยจะแล้วเสร็จภายในไตรมาสหนึ่งปีนี้แหละน้องไบรท์จากนั้นจะเสนอร่างพรบเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้หรือ เอส อี ซี ต่อสำนักงานเขตเศรษฐกิจภาคใต้ภายในไตรมาสสี่ปีนี้ และจากนั้นดำเนินการออกประกาศเชิญชวนนักลงทุนภายในภายในไตรมาสสี่ของปีหน้า
ปี หกแปด เสร็จแล้วก็จะเปิดประมูลได้ภายในไตรมาสสองของปี หกเก้า ค่ะ
อืม
ส่วนเรื่องการเวนคืนที่ดินเนี่ยจะดำเนินการได้ภายในไตรมาสสี่ของปี หกเก้า
อืม
คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างก็คือภายในปี หกเก้า แล้วก็จะเปิดให้บริการภายในปี สองห้าเจ็ดสาม ค่ะ
อืม
ปลัดกระทรวงคมนาคมยังพูดถึงปัจจัยที่จะนำไปสู่ความสำเร็จของโครงการ LandBridge ที่ว่านี้ด้วยนะคะ หนึ่ง ก็คือรูปแบบของธุรกิจหรือ Business Model คือใช้ลักษณะต้องสามารถแข่งขันในธุรกิจโลจิสติกและธุรกิจเดินเรือได้
อืม
สอง ก็คือต้องมองและบริหารจัดการโครงการเป็นท่าเรือเดียวที่เชื่อมทั้งสองฝั่งด้วยแนวคิด One Port Two Site ก็คือเชื่อมต่อกันด้วย Land Link ในรูปแบบมอเตอร์เวย์และรถไฟ
อืม
ข้อที่สามที่จะเป็นปัจจัยที่ทำให้สำเร็จเนี่ยก็คือ การแข่งขันทั้งด้านเวลาและต้นทุนเนี่ยค่ะแข่งได้จากโครงการนี้โดยจะต้องลงทุนและดำเนินการโดยผู้บริการเพียงกลุ่มเดียวที่มีความเชี่ยวชาญทั้งด้านการบริหารท่าเรือด้านการเดินเรือด้านการเงินแล้วก็ด้านธุรกิจอื่นๆด้วยเพื่อที่จะลดอุปสรรคในการขนตู้สินค้า
อืม อืมนี่ฮะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้น เดี๋ยวรอพูดคุยกันอันนี้คร่าวๆ ก็ไปได้เอกสารบางส่วนจากสนขมา แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะอธิบายรายละเอียดได้แต่แน่นอนในมุมของก้าวไกลโดยเฉพาะศิริกัญญา เจาะรายละเอียดแล้วเมื่อวานนี้ ถึงขนาดตั้งคำถามเป็นเจ็ดข้อ
อืม
น้องไบรท์
ค่ะ
ผ่านทางทวิตเตอร์ ข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดข้อที่คุณศิริกัญญาตั้งคำถามเนี่ย
อืม
อ่ะนี่ เจ็ดคำถาม ถ้าไล่ไปดูรายละเอียดก็จะเห็นภาพเลยว่า ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ LandBridge ซึ่งคุณศิริกัญญาบอกสังคมยังไม่ได้คำตอบ
ค่ะ
มันต้องไปดู มันเป็นโพสต์ต่อๆกัน หลาย ภาพด้วยกันเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมดูตรงนี้สักนิดหนึ่งนะ อ้าว เดี๋ยวดูให้เน่ ท่านผู้ชมดู เจ็ดคำถามที่ยังรอสนขมาตอบ แม้จะไม่ได้เป็นกรรมาธิการ LandBridge แล้ว
ค่ะ
แต่กรรมาธิการ LandBridge นี่ก็ยุติแล้วเพราะสรุปรายงานการประชุมไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
รายงานผลการศึกษาโดยกรรมาธิการแล้วส่งสภาใหญ่ โดยที่คุณศิริกัญญาระบุว่า LandBridge ฝากความหวังเอาที่การถ่ายลำหมายถึงเรือบรรทุกคอนเทนเนอร์ ถ่ายลำ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขนส่งสินค้าจากไทยเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจึงต้องโฟกัสเรื่องการคาดการสินค้าที่จะมาถ่ายลำเป็นหลัก คำถามแรก เส้นทางเดินเรือที่จะมาใช้ท่าเรือฝั่งระนองคืออันดามัน มีการรวมเอาเส้นทางที่มีจุดหมายที่จะมาเอเชียใต้ ทั้งที่มาจากยุโรปแอฟริกาตะวันออกกลาง คุณศิริกัญญาตั้งคำถามว่าจะมาใช้ท่าเรือฝั่งระนองทำไม ในเมื่อมีพอร์ตโคลัมโบ เป็น hub และมีเรือ Direct Service อยู่แล้ว
Direct Service อยู่แล้ว
และถ้าเกิดไม่มีเดินเรือจริงอย่างที่เราคาดการ จะมีผลอย่างมากต่อประมาณการ ข้อต่อมาเส้นทางเดินเรือ ที่จะมาใช้ท่าเรือฝั่งชุมพรคือฝั่งอ่าวไทย
ค่ะ
มีการรวมเอาเส้นทางที่มีจุดหมายที่มาจากออสเตรเลียทางตอนล่าง ทั้งที่มาจากเอเชียตะวันออกและอาเซียน สายการเดินเรือจะมาใช้ท่าเรือฝั่งชุมพรทำไม ในเมื่อมีเรือ Direct Service ไปและมาจากท่าเรือในออสเตรเลีย และช่องแคบมาลากาที่ใกล้กว่า
และถ้าไม่มีการเดินเรือจริงเนี่ยในประเด็นนี้เนี่ยคุณศิริกัญญาบอกมันจะมีผลอย่างมากต่อประมาณการเพราะยอดส่งออกนำเข้าจุดนี้จะรวมกัน ยี่สิบเก้าจุดสองหนึ่ง ล้านตัน
คำถามที่สามนี่ เส้นทางเดินเรือที่จะมาใช้ท่าเรือฝั่งชุมพร มีการรวมเอาเส้นทางที่มีจุดหมายที่จะมาอาเซียน สายเดินเรือที่จะมาอาเซียนโซนล่างอย่างอินโดมาเลสิงคโปร์ จะมาใช้ท่าเรือฝั่งชุมพรทำไม ในเมื่อช่องแคบมาลากาใกล้กว่า แล้วก็ยังไงต่อเดี๋ยวผมดู ถึงไหนแล้ว
คำถามที่สี่ใช่ไหมคะ
เป็นยังไง มันข้ามไปไหม
ใช่ว่านี่นี่ส่วนปริมาณสินค้าจากในประเทศสรุปแล้วการศึกษารวมสินค้าเทกองหรือไม่ในการศึกษาได้รวมสินค้าเหล่านั้นมาด้วยจากภาพแรกมาจากสไลด์ของรายงานซึ่งรวมสินค้าเทกองอย่างปูนไม้เหล็กถ้าไม่รวมสินค้าเทกอง demand ในประเทศฝั่งระนองจะลดลงเหลือ สามจุดสี่ ล้านตู้ demand ฝั่งชุมพรเหลือ หนึ่ง ล้านตู้
คำถามข้อที่ห้า
เหตุใดการถ่ายลำที่ LandBridge จึงไม่มีเวลาในการรอเรือและ
อันนี้คงจะหมายถึงผลการศึกษา
ค่ะไม่ได้กำหนดเวลารอเรือกับเผื่อเวลาถ่ายลำคือถ้าไม่ได้คิดเวลารอเรือก็เท่ากับว่ามีเรือออกจาก LandBridge ทุกนาทีแต่เรือออกจากระนองไม่ได้มีทุกวันและก็ต้องเผื่อเวลาในการทำ transshipment ตามปกติด้วยคือตามปกติเนี่ยสายเดินเรือมันกำหนดสัปดาห์ละประมาณหนึ่งเที่ยวแต่ในการศึกษากลับไม่คิดเรื่องระยะทางกับเวลาในการขนส่งที่รวมเวลาในทะเลและเวลาที่ขนจากท่าเรือลงสู่เรืออีกทีหนึ่ง
อ่าคำนวณเวลาตรงนี้ด้วยไหม
ค่ะ
เพราะมันไม่ได้เป็นเรือข้ามไปเฉยๆมันต้องมีการขนขึ้นขนลงแล้วก็เวลาเคลื่อนย้ายจากฟากหนึ่งไปอีกฟากหนึ่งข้อที่หกสิคำถามอ่ะ
ใช่ สมมุติฐานว่าท่าเรือจะโตเร็วโดยใช้ข้อมูลแหลมฉบังเป็นกรณีฐานและข้อมูล
สมมุติฐาน
เห็นนะคะ ตันจุงเปเลปัสเป็นกรณีสูง นำไปสู่ข้อสรุปว่าเราต้องท่าเรือความจุ ยี่สิบ ล้านตัน สองท่า ข้อมูลจริงคือตันจุงเปเลปัสโตเฉลี่ยเพียงปีละ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ห้า ปีแรก มีการลดค่าบริการลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีข้อตกลงกับเนี่ยบริษัทนี้นะคะ ว่าจะมาใช้บริการปีละไม่ต่ำกว่า สอง ล้านตู้
อืม ข้อสุดท้ายคำถามข้อที่เจ็ด ด้วยสมมติฐานและประมาณการต้องการใช้ LandBridge ที่สูงเกินจริง ประกอบกับการรวมรายได้ที่ไม่ใช่รายได้ของ LandBridge อย่าง Terminal Handling Charge เข้าไปอีก สองพันแปดร้อย บาทต่อตู้ จึงต้องตั้งคำถาม ความเหมาะสมทางการเงินของโครงการ ยังอยู่ที่ แปดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ คืนทุนใน ยี่สิบสี่ ปี เป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผลหรือไม่ นี่ นี่คือคำถามซึ่งท่านผู้ชมจะเห็น ลงลึกเหมือนกับคนที่ไปศึกษาเองเลย
อืม
ท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ขณะที่ฟากของคุณวิสุทธ์ประธานกรรมาธิการ ชุด LandBridge ที่ว่านี้เมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์ คือส่วนใหญ่ก็เข้าใจแล้ว แต่ในส่วนของกรรมาธิการก้าวไกลดูเหมือนจะพยายามไม่เข้าใจ ถามลึกถึงขนาดเรือกี่ลำ
เออ เรือสัญชาติไหนบ้าง มีกี่ลำที่จะมาร่วมในโครงการ
ฟังเสียงดูก็ได้
อยากจะฝากไปอยากบอกคุณศิริกัญญานะครับ อายุอย่างน้อยยังมีอนาคตถ้าอยากเป็นรัฐมนตรีคลังใจเย็นๆวิเคราะห์ตรึกตรองให้ดีนะครับอย่าไปใจน้อย นิดๆหน่อยๆอย่าลาออกเลยครับมันเป็นนักการเมืองต้องมีความอดทนแล้วก็การโหวตมันเป็นระบอบประชาธิปไตยไม่มีใครใช้ วิธีเผด็จการอะไรนะฮะไม่มีครับที่ชิงปิดเพราะว่าก่อนที่เราจะปิดเนี่ยเมื่อวันที่ยี่สิบสองเราธันวาเราได้เคยขอมติในที่ประชุมแล้วว่าเราจะปิดวันที่สิบสองไปดูบันทึกการประชุมมีครับเขาเองก็ไม่ได้ทักท้วงอะไรเลยไม่มีครับที่บอกปิดไม่ให้ชี้แจงเนี่ยสนขมาเป็นสิบสิบครั้งครับไปดูได้ครับบันทึกการประชุมทั้งหมดทุกถ้อยขบวนการของการตั้งข้อสังเกตหรือข้อสงสัยต่างๆเรายินดีอยู่แล้วครับแต่เจ้าที่มาชี้แจงไม่ใช่เราจะถามจนซักจนเขาเป็นผู้ต้องหาก็ไม่ใช่ถ้าคิดอย่างนี้อะไรก็ลาออกถ้าโหวตแพ้ก็ลาออกแล้วจะไปไปถึงเข้าในสภาจะลาออกด้วยไหมแต่เราก็ต้องทิ้งคำถามไว้แพ้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับเมื่อโหวตมาชี้แจงกันแล้วเนี่ยเราแพ้เราทำไงครับ จะลาออกมันกรรมาธิการไหมครับ
นี่ท่านผู้ชม
ค่ะ
ขณะที่ย้อนกลับไปวันศุกร์
ค่ะ
เราเจนภาพคุณศิริกัญญามาเตรียมจัดโต๊ะแถลงเลย
คือเตรียมแถลงว่าจะลาออกสี่ท่าน
อ่า พร้อมกันหรือยัง
ค่ะ
เราจะได้เตรียมการการแถลงแล้ว
เนี่ยค่ะ
นี่และต่อมาก็เปิดแถลงข่าว ประเด็นตัดสินใจลาออก
สี่ท่าน
สี่สสก้าวไกล
ใช่ค่ะ
ที่เป็นกรรมาธิการ
ค่ะ
แล้วก็บอกอีกหนึ่งนักวิชาการ
ค่ะ
ใช่ไหม
อาจารย์สมพงษ์
อ่า
ค่ะ
อ่ะฟังดูบางช่วงบางตอน
แล้ว ได้มีการซักถามค้างอยู่จากวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมค่ะกับทางสนขนะคะ และที่ปรึกษาที่จัดทำตัวรายงานการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการ LandBridge เนี่ยแหละค่ะก็ยังคง ถกเถียงกันในหลายๆประเด็นนะคะเพื่อที่จะได้ข้อสรุปเรื่องข้อมูลข้อเท็จจริงว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนมีความคุ้มค่ามากแค่ไหนกับโครงการนี้ณวันนั้นเนี่ยน่าจะตอบคำถามไปได้สักคำถามเดียวคือสินค้าเทกองไม่เทกองเสร็จแล้วเนี่ยทางประธานก็สั่งปิดประชุมแล้วก็ได้พูด ว่าจะให้มีการ เชิญทางสนขมาใหม่เพื่อให้ตอบคำถามจนสิ้นสงสัยแล้วก็ให้กลับไปเตรียมคำตอบมาก่อนนะคะ แต่ว่ามาวันนี้เนี่ยก็เป็นกลายเป็นว่าจะเป็นการประชุมเพื่อ พิจารณาตัวรายงานซึ่งหมายความว่าเป็นครั้งสุดท้ายนะคะทั้งๆที่คำตอบจากทางสนขเนี่ยยังคงได้ไม่ครบถ้วนแต่ว่าท่านประธานก็ไม่ได้เชิญสนขมาอีกครั้งแล้วก็พยายามที่จะลงมติเพื่อที่จะรับรองตัวรายงานฉบับนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ดิฉัน คิดว่าไม่สามารถที่จะ ดำรงตำแหน่งอยู่ในกรรมาธิการชุดนี้ต่อได้ค่ะ
เนี่ยค่ะวันนั้นที่คุณไหมแถลงก็คือ ประเด็นก็คือว่าข้อมูลไม่พอที่จะสามารถให้ความเห็นได้แม้กระทั่งว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเนี่ยค่ะแล้วก็พอยต์ประเด็นไปตรงที่ว่าไม่ได้มีการเชิญสนข มาตอบคำถามอีกครั้งหนึ่งซึ่งหลังจากที่คุณไหมศิริกัญญาแถลงไปเสร็จเรียบร้อยเนี่ยค่ะคุณอิ่มธีรรัตน์ในฐานะที่เป็นโฆษกของกรรมาธิการศึกษา LandBridge ชุดนี้ก็ออกมาพูดเรื่องนี้นะคะบอกที่ว่าไม่ได้เชิญสนขมาไม่ได้ข้อมูลจนสิ้นสงสัยเนี่ยคุณธีรรัตน์บอกจริงๆแล้วรองผอ.สนขก็อยู่ในกรรมาธิการอยู่แล้ว แล้วสมาชิกกรรมาธิการส่วนใหญ่ที่ได้ฟังสนขอธิบายทุกคนก็เข้าใจ ก็จะมีแต่เฉพาะฝากฝั่งของทางก้าวไกลที่อาจจะไม่เข้าใจและคุณอิ่มเนี่ยยังบอกด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไม่ลาออกเนี่ยแต่ไม่เห็นด้วยก็สามารถแสดงสิทธิ์ได้ตอนที่โหวตกันก็ยกมือออกเสียงสิว่าไม่เห็นด้วย
มาเราทำงานกันอย่างเต็มที่รับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนมาโดยตลอดฉะนั้นพอเกิดเหตุการณ์ที่มีทางกรรมาธิการลาออกไปก็ต้องเรียนตามตรงค่ะว่าตกใจเหมือนกันนะคะตกใจเหมือนกันเพราะว่า วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะวันสุดท้ายแล้วที่ได้มีการรับรองมติรายงานการประชุมการมติเนี่ยก็สามารถที่จะลงได้ทั้งเห็นด้วยนะคะหรือไม่เห็นด้วยหรือจะงดออกเสียงก็ได้กรรมาธิการบางท่านได้ออกมาบอกว่าถามอะไรไปก็ไม่ตอบอันนี้ดิฉันก็ต้องนำเรียนว่า มันผิดจากข้อเท็จจริงนะคะเพราะความจริงทุกคำถามเราได้รับคำตอบค่ะอย่างที่บอกว่ากรรมาธิการบางท่านก็เป็นตัวแทนจากทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยเนี่ยท่านก็นั่งอยู่ในห้องท่านก็ตอบทุกคำถามเอกสารที่นำมาเสนอก็ฉายโชว์อยู่บนจอสไลด์อยู่แล้วฉะนั้นที่บอกว่าไม่มีข้อมูลเลยไม่เชิญมาตามที่ร้องขอไม่ยอมยืดเวลาเนี่ยดิฉันคิดว่าเป็นข้อมูลที่สวนทางกับความเป็นจริงไปมากถามว่าเป็นเกมไหมดิฉันก็มองว่าทางเราเองในฐานะกรรมาธิการเราตั้งใจทำงานอย่างดีที่สุดส่วนท่านไหนจะ บิดเบือนให้เป็นไปในทางใดเนี่ยดิฉันก็ต้องขอความเป็นธรรมจากพี่น้องประชาชนค่ะ
อ้าวนี่ฮะ เดี๋ยวรอคุณธีรรัตน์สักครู่หนึ่งท่านผู้ชม คุณศิริกัญญามารอแล้ว ขณะที่ย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งนี่กลายเป็นประเด็นร้อนแรงต่อเนื่องตลอดทั้งวันเด็กเลยท่านผู้ชม
ค่ะ
นั่นก็คือ
คุณอนุทินใช่ไหมคะ
คือนักข่าวไปถามอ่ะ คุณอนุทินซึ่งความจริงก็ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงหรอก
ค่ะ
ก็ตอบว่าต้องดูภาพรวม
ใช่ มันจะมาบอกแค่ว่าคุ้มไม่คุ้มอย่างเงี้ยไม่ได้
มันจะมาบอกเฉพาะการขนไปขนมา
ค่ะ
คุ้มไม่คุ้มเนี่ยไม่ได้มันต้องดูภาพรวม แล้วก็บอกว่า
เล่นการเมืองกันแบบนี้ประเทศไปต่อไม่ได้
เรามองในมิติที่เป็นบวกอยู่แล้วในเรื่อง LandBridge นะครับมันไม่ใช่ในเรื่องของว่าคุ้มทุนหรือไม่คุ้มทุนจากการก่อสร้างโครงการนี้แต่ว่าเรามองไปถึงเรื่องของเศรษฐกิจในประเทศเรื่องของการจ้างงานในประเทศเรื่องของการผลิตวัสดุต่างๆในประเทศเรื่องของโอกาสต่างๆเราไม่ได้ไปมองว่า ทำ LandBridge แล้ว ให้คนมาขนส่งสินค้าสองฝั่งทะเลแล้วกำไรหรือขาดทุนแต่ละปีเท่าไหร่ไม่ใช่ เรามองมันต้องมองภาพรวมด้วยศักยภาพของประเทศไทย
อืม
จะเป็นอย่างไรก็เป็นเรื่องของแต่ละแต่ละคน คนที่เข้าใจ เขาก็จะต้องช่วยกันผลักดัน
อืม
นี่ยังไม่ทันมี ตัวเลขที่ออกมาชี้ชัดเลยว่าจะเป็นอย่างไรแล้วแล้ว มันจะด่วนสรุปแบบนี้มันก็ไม่ได้ป่ะลาออกไปแล้วก็กรรมาธิการล่มหรือเปล่า
ไม่ลงครับ
ถ้าไม่ล่มเขาก็ต้องเดินต่อไป
อืม
แต่แทนที่จะอยู่ช่วยกัน ใช่ไหม
วันสุดท้าย
ให้ความเห็น
สรุปรายงานแล้วลาออก
อย่าไปเล่นอะไรเป็นเกมการเมืองไปหมด ถ้าทุกอย่างเป็นเกมการเมืองไปหมดประเทศมันไปไหนไม่ได้ เนาะ
ขณะที่พอคุณศิริกัญญาได้ยิน
<laughs>
ทันทีเหมือนกัน
ค่ะคุณศิริกัญญาบอกไม่ได้เล่นการเมืองแต่คุณศิริกัญญาถูกการเมืองเล่นค่ะ
แล้วเราไม่ได้พยายามที่จะ เล่นการเมืองในเรื่องนี้เลยเราอยากที่จะทำทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมานะคะเรา เข้ามาเป็นกรรมาธิการ LandBridge โดยที่ไม่ได้มีธงแต่อย่างใดว่าเราเชื่อหรือไม่เชื่อหรือว่า เห็นกับโครงการนี้แบบไหนแต่ว่าปัญหามันก็คือว่าเรายังพิจารณาไม่แล้วเสร็จดังนั้นเนี่ยการที่ทางประธานกรรมาธิการเนี่ยเร่งรัดปิดประชุม ปิดการประชุมกรรมาธิการนะคะให้มีการลงมติรายงานเนี่ยดิฉันก็ต้องตั้งคำถามกลับไปว่าฝ่ายไหนกันแน่ที่เล่นการเมืองวันก่อนหน้าที่หนังสือเชิญประชุมออกดิฉันก็ได้ทักท้วงกับประธานไปแล้วว่าท่านประธานพูดอีกอย่างหนึ่งในวันนั้นก่อนที่จะปิดประชุมแล้วทำไมวันนี้ถึงไม่มีการเชิญสนขเข้ามาอีกครั้งหนึ่งมาคุยกันให้จบนะคะเพราะทุกๆครั้งที่มันมีประเด็นขึ้นมาเนี่ยก็จะถูกถูกเตะทวงถูกเลื่อนถูกเลื่อนออกไปนะคะตัวรายงานการประชุมบันทึกรายงานการประชุมเนี่ยของครั้งวันที่ ยี่สิบสอง ธันวายังเขียนไว้อยู่เลยว่าประธานเห็นว่าสนขควรจะต้องเอ่อให้ข้อมูลข้อเท็จจริงจนกว่าจะสิ้นสงสัยกับกรรมาธิการก็ยังเขียนแบบนั้นอยู่เลยพอวันที่ สิบสอง มกราคมทำไมถึงกลายเป็นวันที่เราจะพิจารณารายงานทั้งๆที่เรายังได้ข้อมูลข้อเท็จจริงไม่ครบถ้วนแล้วเป็นข้อมูลสำคัญด้วยถ้าเราไม่ต้องดูตัวเลขความคุ้มค่าใดๆก็ไม่เห็นมีความจำเป็นอะไรที่เราจะต้องจ่ายเงินให้สนขไปจ้างที่ปรึกษามูลค่า หกสิบแปด ล้านบาทมาแล้วตอบคำถามอะไรไม่ได้เลยนี่ไม่ใช่การเล่นการเมืองเดี๋ยวดิฉันคิดคิดว่าดิฉันกำลังถูกเล่นการเมืองอยู่ของการรวบรัดตัดตัดความแล้วก็พยายามที่จะปิดจบกรรมาธิการนี้แม้แต่จะพิจารณาว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบดิฉันยังทำไม่ได้เลยก็ไม่รู้ว่ารายงานนี้มันจะเขียนยังไงได้ถ้าจุดใหญ่ใจความ ที่มันควรจะต้องได้รับคำตอบให้สิ้นสงสัยเนี่ยมันยังคงเป็นปัญหาอยู่ไม่รู้จะลงมติยังไงก็เลยเป็นที่มาว่างั้นลาออกดีกว่าเราไม่ได้ทิ้งงานเรารู้สึกว่าเราทำจนจนจนจบแล้วนี่คือวันสุดท้ายของการปฏิบัติหน้าที่ในกรรมาธิการแล้วเพียงแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะให้ความเห็นใดๆเกี่ยวกับรายงานฉบับนี้ได้เท่านั้นเอง
นี่ท่านผู้ชม นี่โหมโรง ก็อย่างที่ว่าไป ตลอดทั้งวันเด็กเลยอะช่วงเทศกาลวันเด็กเลย
ค่ะ
ตั้งแต่วันศุกร์วันเตรียมการวันเสาร์วันเด็กเมื่อวานนี้ควันหลงหลังวันเด็ก ต่อเนื่องกันมาสามวันติดแล้วเนี่ย
ค่ะ
แต่ประเด็นหลักเนี่ยมันเป็นประเด็นเกี่ยวกับกรณีการตัดสินใจของสี่สสก้าวไกลซึ่งวันนั้นจริงๆมีแหล่งข่าวบอก คุณศิริกัญญาเริ่มเลย กับการที่ ลาออก อันนี้แหล่งข่าวแต่วันนั้นข้อมูล ที่พี่ได้เห็นนะ ลักษณะเหมือนกับว่าก็จะ ยังไงนะ ดำเนินการรับรองรายงานการประชุมในวันสุดท้ายแล้ว
อืม
คือจะไม่มีการขยายเวลาแล้ว คุณศิริกัญญาก็เลยบอกเอาไหนครั้งก่อน ยี่สิบสอง ธันวาคมประธานบอกให้ไปฟังความคิดความเห็นเพิ่มแล้วถึงเวลามาประชุมเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม
ค่ะ
กลายเป็นว่าจะรวบรัดตัดจบ คุณวิสุทธิ์ชัยนรุณซึ่งเป็นประธานกรรมาธิการเป็นสสเพื่อไทยเมื่อวานนี้ก็เลยต้องออกมาชี้แจงว่าไม่ได้รวบรัดสนขมาชี้แจงเป็นสิบครั้งแล้วอย่างที่บอกไป
ใช่ เป็น
มันจะอยู่กันตรงเนี้ย
เป็นหน่วยงานหลักที่มาชี้แจงบ่อยมากด้วยค่ะ คุณวิสุทธ์ในฐานะประธานกรรมาธิการพิจารณา
เออ
LandBridge เนี่ยบอก แล้วข้อมูลที่ได้เนี่ยถือว่าเพียงพอที่จะลงมติสรุปผลการศึกษาได้แล้ว
อืม
ดังนั้นที่คุณศิริกัญญาบอกว่าทำไมไม่ขยายเวลาออกไปอีก ก็ข้อมูลทุกอย่างมันพอแล้ว แล้วฉะนั้นจะไปขยายเวลาให้เปลืองงบประมาณการประชุมทำไม ก็ต้องทำงานให้เสร็จโดยเร็วที่สุด
อ่ะ
ทีนี้ เนี่ยค่ะ
ยังไงดี
ทีนี้จริงๆอ่ะคุณศิริกัญญาบอกด้วยใช่ไหมคะว่าสนข.ชี้แจงไม่ชัดเจน ถามไปก็ไม่ได้คำตอบ อันเนี้ยคุณวิสุทธ์ก็เลยบอกว่าลองไปถามกรรมาธิการคนอื่นๆดูว่าสนข.ชี้แจงชัดเจนหรือไม่
อืม
ดูเหมือนทุกคนจะเข้าใจหมด ยกเว้นฝ่ายก้าวไกลที่ไม่เข้าใจ
อ่านี่
ค่ะ
คือฝั่งหนึ่งนะ จริงๆผมก็จะถามคุณศิริกัญญาเหมือนกันมันคนละประเด็นกันนะประเด็นเรื่องหลักการ เมื่อวานนี้เนี่ยอันนี้ตรงไปตรงมานะ คุณวิสุทธ์เองก็พูดมีประเด็นนะ
ค่ะ
กับวิธีการนะเพราะว่าเนื่องจากคุณแบงค์ไปใช้คำว่าไม่ไม่ขอเป็นตายาง
อืม
รับรองรายงานการประชุม คือคุณวิสุทธ์เนี่ยท่านประธาน เดี๋ยวจะพาดพิงคุณศิริกัญญาเดินเข้ามาแถวนี้ก็ดีแล้ว คือ แกก็บอกว่าอ้าว แล้วถ้าอย่างนี้ เสียงข้างน้อย มันก็เปรียบเทียบข้อที่หนึ่ง เหมือนกับกรณีประชุมสภาใหญ่อะ
อืม
สมมติผมพยายามจะตีความที่แกพูดนะเพราะบางคนไปไม่เข้าใจในทำนองว่าทำไมลาออกจากสสไหม
ค่ะ
คือคุณวิสุทธ์คงกำลังจะสื่อความหมายว่า เหมือนกับว่าเวลาโหวตสมมติกฎหมายในสภาใหญ่ ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าโหวตแพ้รัฐบาล
ค่ะ
จะลาออกไหม
อืม
หรือจะร่วมโหวตแล้วให้ลงบันทึกเอาไว้ว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยคัดค้านงดออกเสียงอะไรยังไง
ค่ะ
แล้วก็มีบางคนในโซเชียลในทำนองว่า ยังไงนะ ถ้าประชุมกรรมาธิการงบ ประชุมกรรมาธิการเรื่องอะไรก็ตามทีคณะไหน เสียงก้าวไกล ในแง่พรรคมากที่สุดแต่ในแง่รวมกับพรรคอื่นแล้วเนี่ยรัฐบาลมากกว่า และถ้าเขาไปโหวตแพ้ประท้วงด้วยการลาออกบรรทุกคณะเลยไหม
อืม
เพราะยังไงก็แพ้อยู่แล้วถ้าจะโหวต
อืม
อันนี้ที่คุณวิสุทธ์ตั้งประเด็น
ค่ะ
เดี๋ยวจะได้ถาม